เสียง อู้ นั่งไว้ เออ กินน้ำแล้วแซ่บว่ะ กินน้ำแล้วแซ่บ คันบ่กินก็บ่แซ่บ ถ้าไม่แดกก็ไม่แซ่บเลยล่ะ แนะนำ เอามาเข้ากล้อง ต้องเอาเข้ากล้องแล้ว เข้ากล้องแล้วมันยัง ไม่ดี ไม่แดกก็ไม่แซ่บ โอ้ย แซ่บหลาย เอา เสียงเงียบตึบเลย บ้านแบนเบิด บ้านแบนโทรศัพท์เบิดเบิด เบิดดู เสียงตื้อๆอยู่ อมห่อนบ่ ถือก้มห่อนด้วย ต้องใช้ถือก้มห่อนด้วย ห่อนไหนมันจะเปิด คนห่อนบ่ เออ ความร้อนมันก็จะระเบิด ว่าน้ำดำกระลืออยู่ ว่ามันน้ำมันอยู่ขี้ตมเว้ย น้ำอยู่ขี้ตม น้ำดำกระลือแหลนเย็นดู น้ำอยู่ขี้ตม เออน้ำขี้ตม ถูกโคก น้ำแหลนเย็นด้วย บ่กินน้ำเลยอิ่มไป แดกน้ำได้ก็อิ่ม เออ เรื่องกินข้าวอิ่มๆเหมือนกินน้ำหลายๆบัดนี้โอ้บ่เป็นตาอยู่ แน่นท้องเลยจุก <laughs> จุกท้อง จุกท้องเลย ไอ้จุกท้องเลยบัด จุกท้องแล้วจุกท้อง อืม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  แดดกำลังมา สงกรานต์นั่นปีนี้จักสิไปเล่นไส ย้านนอนวันอยู่อันนั้นอาสมข้อยแหละ นอนอยู่อาสม บ่ต้องไปไสนะ ไปอันตรายไปเที่ยวหลายอันตรายย้าน อุบัติเหตุไม่เป็นศูนย์ เกิดอุบัติเหตุหลายคนตายหลาย สงกรานต์แต่ละเที่ยเนี่ยแต่ละปีตายเป็นร้อย ตายเป็นร้อยเว้ยเบิดประเทศไทยเลย อันตราย